อยากแก้ไขรูปภาพของคุณเหรอ คลิกที่อัลบั้ม จากนั้นแตะดูทั้งหมด อยู่ทางขวาเหนือโฟลเดอร์ของคุณ จากนั้นแตะแก้ไข ตอนนี้โฟลเดอร์ของคุณก็จะเคลื่อนที่ได้ และคุณก็วางได้ในลำดับไหนก็ได้ที่คุณต้องการ หากคุณเปลี่ยนมาใช้ iOS 14 แอปสภาพอากาศจะแสดงดัชนีคุณภาพอากาศสำหรับเมืองบางเมืองในโลก เพราะงั้นหากคุณอาศัยอยู่ในนิวยอร์กหรือลอนดอน คุณก็ตรวจสอบได้ว่าวันนี้คุณภาพอากาศดีหรือเปล่าได้ แอปสภาพอากาศมีการอัปเดตอื่นๆด้วยเช่นกัน โดยมีการพยากรณ์แบบนาทีต่อนาทีว่าฝนหรือหิมะจะตกรุนแรงแค่ไหนในชั่วโมงถัดไป แต่มีให้บริการเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น หากคุณอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น แคนาดา หรือออสเตรเลีย คุณก็ดูการแจ้งเตือนสำหรับสภาพอากาศที่รุนแรง เช่นพายุทอร์นาโด พายุหรือน้ำท่วมได้ หากคุณอาศัยอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศหนาวจัด และ iPhone ของคุณดับทุกครั้งที่อากาศเย็นจัด ให้ไปที่การตั้งค่า แบตเตอรี่ และตรวจสอบความสมบูรณ์ของแบตเตอรี่ หากน้อยกว่า 85% คุณอาจต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ของคุณ คุณสามารถรวมแอปบน iOS 14 เข้าด้วยกันได้ แค่ลากแอปหนึ่งไปวางทับกัน เช่นเดียวกับเวลาที่คุณต้องการวางแอปลงในโฟลเดอร์ ตอนนี้คุณก็ปรับแต่งหน้าจอของคุณได้มากขึ้น และหวังว่าจะประหยัดเวลาได้เล็กน้อย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา คุณสามารถถ่ายภาพสกรีนช็อตบน iOS 14 ของคุณ ได้เพียงแค่แตะนิ้ว2ครั้งที่ด้านหลังของโทรศัพท์ ไปที่การช่วยการเข้าถึง การสัมผัส การแตะด้านหลัง คุณสามารถเลือกจากตัวเลือกมากมาย เช่นสกรีนช็อต ปิดเสียง Home ล็อกหน้าจอ และรายการอื่นๆอีกเพียบ โทรศัพท์ของคุณมีฟังก์ชันการแตะ 3 ครั้ง ในกรณีที่คุณเป็นคนอยู่ไม่สุขด้วย iPhone ของคุณสแกนเอกสารอะไรก็ได้ และแม้แต่จดจำ คัดลอกและวางข้อความจากรูปภาพได้ เพียงดาวน์โหลดแอป Google จากนั้นแตะไอคอนกรอบที่มุมขวาบน กล้องจะเปิดขึ้น จากนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือเลือกโหมดข้อความ และถ่ายภาพข้อความที่คุณต้องการสแกน อาจต้องรอสักครู่ แต่เมื่อเสร็จแล้วคุณก็สามารถคัดลอกข้อความและวางได้ทุกที่ที่คุณต้องการ คุณยังใช้มันเพื่อแปลข้อความ เช่นเมนูภาษาต่างประเทศ ป้ายบอกทาง และคู่มือทันทีได้ด้วย แม้ว่าคุณจะเปลี่ยนมาใช้ iOS 14 คุณก็ยังเลือกเวลาในนาฬิกาปลุกได้ ด้วยการปัดแบบปกติแทนการกดด้วย หากข้อมูลมือถือของคุณไม่ดีพอ โหมดเครื่องบินอาจมีประโยชน์ เปิดโหมดดังกล่าวและรอ 5-10 วินาที เพื่อทำให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตดีขึ้น หากคุณใช้ 3G มันก็จะกลายเป็น LTE นอกจากนี้หากคุณชาร์จโทรศัพท์โดยเปิดโหมดเครื่องบินอยู่ ก็จะชาร์จได้เร็วขึ้นประมาณ 15% เพื่อให้คุณภาพวิดีโอบน iPhone ของคุณดีขึ้น ลองใช้ 3 ขั้นตอนง่ายๆนี้ ไปที่การตั้งค่า กล้อง รูปแบบ เลือกจับภาพด้วยกล้องประสิทธิภาพสูง จากนั้นกลับไปที่เมนู ไปที่บันทึกวิดีโอ แล้วเลือก 1080 ที่ 30 เฟรมต่อวินาที สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เปิดเส้นตารางในส่วนองค์ประกอบ ไม่มีภาพถ่ายห่วยๆต่อไป ถึงเวลาคิดถึงความปลอดภัยในโลกไซเบอร์แล้ว ในแถบค้นหาให้พิมพ์รหัสผ่าน เลือกคำแนะนำด้านความปลอดภัย และเปิดฟังก์ชัน ตรวจหารหัสผ่านที่ถูกบุกรุก หากคุณพิมพ์ตัวเลขผิดลงในเครื่องคิดเลข คุณก็ลบเลขทีละหลักได้ด้วยการปัดไปทางซ้าย เคล็ดลับเดียวกันนี้ใช้ได้กับการกดหมายเลขโทรศัพท์เพื่อโทร เพราะงั้นหากคุณกดหมายเลขผิดก็แค่ปัดเพื่อลบ ด้วย iOS 14 คุณจะไม่ต้องเสียเวลาสร้างหลายโฟลเดอร์สำหรับแอปของคุณอีกต่อไป มันมีคลังแอปสำหรับเรื่องนั้น มันจะจัดหมวดหมู่แอปทั้งหมดที่คุณใช้โดยอัตโนมัติ ส่วนที่เพิ่มล่าสุดจะมีแอปที่คุณดาวน์โหลดล่าสุด และมันยังแสดงแอปคลิปที่เพิ่งเปิดตัวด้วย ตอนนี้คุณสามารถตั้งค่าแอปเริ่มต้นสำหรับเบราว์เซอร์หรืออีเมลของคุณได้ ไปที่การตั้งค่า และเลื่อนลงไปจนกว่าคุณจะเห็นแอปที่คุณต้องการตั้งเป็นค่าเริ่มต้น เมื่อคุณแตะคุณจะเห็นส่วนแอปเบราว์เซอร์เริ่มต้น แตะและเลือกรายการที่คุณต้องการจากรายการนั้น iOS 14 มีฟีเจอร์ดีๆ ที่ให้คุณซ่อนรูปภาพส่วนตัวได้ ไปที่การตั้งค่า และเลือกส่วนรูปภาพ เลื่อนลงไปจนกว่าคุณจะเห็นส่วนอัลบั้มที่ซ่อนอยู่ หากคุณเปิดใช้งานปุ่มอัลบั้มที่ซ่อนอยู่ ใครก็ตามที่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงโทรศัพท์ของคุณ จะสามารถดูรูปภาพพวกนั้นได้ iPhone ทุกเครื่องมีตัวอ่าน QR ในตัว ไม่ว่าจะเป็น iPhone 5 ย้อนยุครุ่นเก่า หรือ iPhone 12 ใหม่ ตัวอ่าน QR ที่ปรับปรุงใหม่ของ iOS 14 สแกนโค้ดได้เกือบทุกรหัส แม้ว่าจะมีขนาดเล็ก หรือพันอยู่รอบๆวัตถุก็ตาม สำหรับเพลง คุณสามารถค้นพบเพลงโปรดใหม่ๆได้ และโหมดเล่นอัตโนมัติก็สามารถค้นหาเพลงที่คล้ายกันที่คุณอาจชอบได้ นอกจากนี้ยังมีตัวกรองใหม่มากมาย ให้ค้นหาในคลังของคุณได้เร็วกว่าที่เคย เสียงรอบทิศทางเป็นเสียงสามมิติที่ให้ประสบการณ์อันน่าดื่มด่ำ หากต้องการเปิดใช้งานฟีเจอร์นี้ให้ไปที่ส่วนบลูทูธแตะไอข้าง AirPods ของคุณ ใช่ มันใช้ได้กับ AirPods เท่านั้น และกดปุ่มเสียงเชิงพื้นที่ และอย่าลืมตรวจสอบส่วนการช่วยการเข้าถึง คุณจะต้องกดปุ่มติดตาม iPhone เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างทำงานได้อย่างเหมาะสม iOS 14 ดูแลการนอนหลับของคุณด้วยโหมดการนอนหลับและโหมดก่อนเข้านอนใหม่ เมื่อคุณคลิกที่นาฬิกา คุณจะเห็นฟีเจอร์ใหม่ๆมากมาย เช่นกำหนดเวลาการนอนหลับ ขั้นแรกให้ตรวจสอบให้แน่ใจว่ามันเปิดทำงานอยู่ จากนั้นให้แก้ไขวันที่ใช้งาน คุณสามารถตั้งเป้าหมายการนอนหลับได้ จากนั้นให้แตะส่วนการเข้านอน เพิ่มแอปที่คุณต้องการลงในปุ่มลัด เมื่อโทรศัพท์ของคุณอยู่ในโหมดการนอนหลับ คุณก็เข้าถึงได้โดยตรงจากหน้าจอที่ถูกบล็อก ไม่มีการเลื่อนดูมือถือตอนดึกเป็นซอมบี้อีกต่อไป คุณปรับปรุงอายุการใช้งานแบตเตอรี่ของคุณได้อย่างง่ายดาย ขั้นแรกให้จำกัดการใช้งานวิดเจ็ตของคุณ พยายามอย่าเพิ่มวิดเจ็ตมากเกินไป และจำกัดการใช้วิดเจ็ตที่ต้องใช้ข้อมูลจำนวนมาก เพื่อให้มันอัปเดตอยู่เสมอ นอกจากนี้คุณยังเปลี่ยนโหมดพลังงานต่ำอัตโนมัติ เป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่แน่นอนได้ ไปที่ระบบอัตโนมัติ กดปุ่มบวก และสร้างการตั้งค่าอัตโนมัติใหม่ เอาล่ะ อันนี้มีไว้สำหรับผู้ใช้ iPhone ที่เอาแต่นั่งนั่งนอนนอนทุกคน ตอนนี้คุณก็ส่งข้อความเสียงด้วยความช่วยเหลือจาก Siri เพื่อนรักของคุณได้ สิ่งที่คุณต้องทำคือพูดว่า เฮ้ Siri ส่งข้อความเสียงถึงเจนสมิธ Siri จะเริ่มบันทึกเสียง หยุดเมื่อเสร็จและแสดงตัวอย่าง ตอนนี้คุณก็แค่ต้องแตะปุ่มส่ง มีคำแนะนำอัตโนมัติที่ดีกว่าสำหรับแอป Home และโทรศัพท์ของคุณก็ปรับอุณหภูมิสีได้ตลอดทั้งวัน ซึ่งทำให้ดูเหมือนได้สัมผัสกับธรรมชาติมากขึ้น ฟีเจอร์ที่ยอดเยี่ยมอีกอย่างคือการจดจำใบหน้า แม้กระทั่งสามารถจดจำใครบางคนผ่านตาแมว ถ้ามันถูกบันทึกไว้เป็นบุคคลในรูปภาพของคุณนะ iMessage ก็ได้รับการอัปเดตด้วยเช่นกัน ตอนนี้คุณก็ตรึง thread ข้อความได้ถึง 9 thread เพื่อให้ผู้ที่คุณติดต่อด้วยบ่อยที่สุดอยู่ด้านบนสุดของรายการตลอดเวลา คุณยังกล่าวถึงคนในการสนทนาเพื่อส่งข้อความถึงใครก็ตามได้ iMessage ยังช่วยให้กรองผู้ส่งที่ไม่รู้จักได้ง่ายขึ้นด้วย ส่วนแจ้งเตือนแชทในข้อความช่วยให้คุณได้รับการแจ้งเตือนในข้อความทุกครั้งที่มีการกล่าวถึงคุณ แม้ว่าคุณจะปิดเสียงการสนทนาก็ตาม มันมีประโยชน์มากถ้าแชทส่วนใหญ่ของคุณถูกปิดเสียงไว้ คุณจะได้ไม่พลาดข้อความสำคัญ และคุณก็ไม่ต้องกรองข้อความจำนวนมากที่ไม่ได้ส่งถึงคุณด้วย สำหรับฟีเจอร์ใหม่ใน iMessage Emoji ได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งหมด ผมกำลังพูดถึงทรงผมใหม่ 11 ทรง และเครื่องสวมหัวใหม่ 19 แบบ เพื่อปรับแต่งอีโมจิของคุณ คุณยังส่งกอดและหน้าแดงด้วยสติกเกอร์ใหม่ล่าสุดได้ด้วย แม่ โหมดกระตุกก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ในการเปิดใช้งานบน iOS 14 ให้กดนิ้วของคุณไปที่ช่องว่างบนหน้าจอของคุณ เรียบร้อย ไอคอนแอปทั้งหมดเริ่มกระตุกไปมา ในโหมดนี้คุณก็ลบแอป หรือย้ายไปไว้ในคลังได้โดยคลิกที่เครื่องหมายลบเล็กๆ ถ้าต้องการออกจากโหมดกระตุกให้แตะพื้นที่ว่างโดยคลิกปุ่มวงกลมขนาดใหญ่ที่ด้านล่าง โหมดนี้ยังช่วยคุณซ่อนหน้าที่คุณไม่ได้ใช้งานบ่อยได้ด้วย ไปที่โหมดกระตุก กดแถบเล็กๆ ที่มีจุดอยู่ด้านล่าง คุณจะเห็นหน้าจอที่แสดงหน้าทั้งหมดแยกกัน ลบติ๊กออกจากหน้าที่คุณต้องการซ่อน กดเสร็จแค่นี้ก็เรียบร้อย หากต้องการดึงหน้าเหล่านั้นกลับมาให้ทำแบบเดียวกัน แต่เพิ่มเครื่องหมายกลับเข้าไปในหน้าไหนก็ได้ที่คุณต้องการ